มาใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันดูนะครับ Cher Resort ชะอำ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากอาหารก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขามาอย่าลืมแวะธนาคารปูนะฮะปูสามตัว โลโลละห้าร้อยใหญ่อร่อยคุ้ม อะไร แวะซื้อสาหร่ายพวงองุ่นนะครับอยู่ก่อนถึงโครงการแหลมผักเบี้ย เดี๋ยวแวะซื้อเสร็จเราจะไปกิน ปูกันที่ธนาคารปูไปดูกันว่าวันนี้เขาจะขายหรือเปล่านะครับไปครับ
เดี๋ยวให้เหลือมั้ง
นี่โลนึงเหรอป้า
กะกะเอา
โอ้โหขนาดนี้เยอะขนาดนี้เหรอ
ไม่รู้จะไม่รู้จะโลฝา
มาถึงมาถึงถิ่นครับวันนี้สาหร่ายพวงองุ่น
ถึงที่เลย โอ้ดูเครื่องกันนี่เจ๋งมาก
อันนี้เครื่องอะไรครับป้าเนี่ย
ปั่นนำ
ปั่นแห้ง้สุดยอดเครื่องปั่นน้ำครับ
คัดต้มสุดๆ โอ้
แห้งแล้ว
โอ
เนี่ยน้ำอ้อกทางนี้
อันนี้ซักรีดด้วยไหมเนี่ยในตัว
ดัดแปลง ทำสมัยแล้ว
โลร้อยห้าสิบนี้น่าจะกินกันจุกอะดูแล้ว
เนาะ งั้นเราลองเอาแบบเป็นครึ่งโลไหมพี่เอ้ยถุงถุงละครึ่งโลนะ
อ่า
ไปกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
ครับป้า
วันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอะไร
ธนาคารปู
ธนาคารปูที่แหลมผักเบี้ยครับผม
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ยที่ธนาคารปูเนี่ย
กินปูสิครับ
กินปูค่ะ
กินปูนะฮะ
เออ
เนี่ยกิน
กินอย่างอื่นได้ไหม
กินได้เขาก็ไม่ได้ห้ามนะพี่
อ่าแล้วจากนั้นเราจะไปไหนต่อ
คาเฟ่คาเฟ่ค่ะ
เย่แล้วเราจะพักกันที่ไหนวันนี้ที่ไปใช้สิทธิ์อ่ะ
Cher Resort ค่ะ
โอเคแล้วคุณนะคุณต้องคุณ
อ๋อผมผมมาหาคราฟเบียร์เฉยๆครับผมมาหาครับร้านคราฟเบียร์ต่างจังหวัดครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ดีมากดีมาก
อ้วนกินไหมคะ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
อืม
โอ้โห แตกดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยในปากอ่ะ
ได้ได้
อืมอร่อย ยอด
เฮ้
<laughs> หลับ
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 มีอย่างเดียวคือโอ้ย
โอ้โห ถึงแล้วนะครับ Cher Resort เป็นรีสอร์ทที่เราจะมาใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันนะครับลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ยูฮู เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เราใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันนะครับ ปกติเป็นห้องกินวิลล่า ปกติคืนหนึ่งสี่พันสี่ฮะวันนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันแปดร้อย นอนได้สองคนนะครับ ไปดูกันครับ พักแบบสองคนเวิร์กเข้ามา จากนั้นเป็นโซนห้องนอน ส่วนบางนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับดูห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะครับ ดู มีอ่างอาบน้ำ แล้วตรงนี้ก็ยังจะเป็น ที่อาบน้ำแบบ outdoor ครับ เดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทะลุไปยังห้องนอนได้ครับ ปึ๊บ ห้องนอนครับ ว้าวนี่เป็นโซนด้านนอกครับ เอาไว้นั่งคุยเล่นกันดึกๆมันนะครับคืนนี้ ดูห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูที่กินอาหารเช้านะฮะ เดี๋ยวจะได้เลยไปดูชายหาด ดูกันว่าเป็นยังไง แดงที่กินอาหารเช้าอยู่หน้าห้องของผมเลย อันนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับ บรรยากาศภายในข้างใน ที่กินอาหารเช้า โอ้โหกินไปชมวิวทะเลไปนะครับ เฮ้ยยอ ตีฟอร์ม
ไม่ เดี๋ยวรอเขามาส่งแล้วสั่งเลย
โควิด สิบเก้า แก้วที่สอง
เมนูนี้
ไวรัสใช่ไหมมันเป็นไวรัสใช่ไหม
ที่เห็นเป็นลายแก้วนะจริงๆไม่ใช่นะครับ ช็อกโกแลตนะฮะโควิด สิบเก้า หมดครับ นะครับก่อนกลับ Cher Resort จะมีของขวัญแถมนะให้เรานะครับนี่อยู่ในห้องเลย เขาบอกว่าให้ please take home เอากลับบ้านด้วย ต้นไม้ครับ ช่วยลดโลกร้อนครับ ถ้าใครมาเที่ยวอย่าลืมเอากลับด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยคาเฟ่กันต่อนะครับ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโชคคาเฟ่เดี๋ยวเราจะมาแวะกินของหวานกันที่นี่นะครับเป็น คาเฟ่ติดชายทะเลฮะ เป็นรีสอร์ทด้วยมันอยู่ร่วมกับบาบ้ารีสอร์ท หาดหน้า คาเฟ่นะครับ บ้านโชค ดูครับ โอ้โห เอามาช่วงแดดไม่ร้อนเนี่ยว่าชิลเลยนะครับตรงนี้ไม่ไกลด้วย จุดเช็คอินฮะอย่าพลาดนะครับที่นี่